พี่น้องเอ้ยคักขนาดดนน้องลุงเนอะเก็อย่าน่ารุ้นเขาประดาเพอแบบนี้นะมาก,กินขมขมแบบมันน้ำเนี้ยวมันอืมาาอ,อะฮะเสรไปเลยสบายดีสบายดีวัสดีเพราะพี่น้องมอีกามาหน้าลุงพมได้พี่น้องมาหน้าลุงพมหน้าเขาปิดจอบแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเฮ้ยใหญ่นะล่ะม่ได้ถ่ายคลิปสามสี่มื้อพี่น้องแตเดี๋ยวลุยหน้านะ ลุยหนาเฮอใหญ่เฮาแล้วพี่น้องแล้วล่ะบันนี้นะแล้วแล้วกันมาส่งแห่งปลากระพีนะมาหอนหนาดูผมแล้วพี่น้องไอไข่ห่าเพอมาแต่เช้าพือว่าจะนะแลกเ้าบุามารถ้ต้หาเฮ็ดเจ้าเบิ่งดูเฮ็ดจะได้บอก็ได,ได้เออได้มานัดแล้วกัหยอดพักแกงกินมาหาเฮ็ดแต่ไม่ได้เฮ็ดอืม ดำจะไปดำหน้าผู้บอกใครมาเนี่ยหน้าพี่เคยอกเออพี่น้องเดี๋ยวพ่อกะหาปั้นข้าวปั้นน้ำก่อนพี่น้องจังลงไปนำทีนะกับป้าโลกอะไรมันละมาสายเติบได้ลุงจะมานอนหน้าวะลุงฮะ นอนไม่ได้นอนสองสามมือหลังนี่จะมานอนหน้าอเออวันนี้มื่อได้นี่ค่อยเอาปีนไก่มาพี่น้องเอาปีนไก่มาปั่นข้าอวอะไรทุกคนบ๊ะ <laughs> <น S 2> พัดฉันบ๊ะพัดฉันได้อันนอนซ้ำ <laughs> ฮะฉันได้ซ้างนอนซ้ำ่านได้ซื้อซ้ำดูชาวนี้ว่าจะไปหาจ้างคนได้แต่งโทรศัพท์กะเป็น,น,ปน <c oughs> ข้าว,ว,วาข้าววิเปิดกองเปิดโคูไปเลยฮะเออก็เลยมาช้อยลุงก่อนพันนี้ละ ดีแล้ววีดวิจิตรินวันมือื่นมือจะไปหารับจ้างต่อหนาวเจ้าพักก่อนพักปิดจ็อบแล้วทากากพราะคือเพราะว่าทาน้ำทากายกาทำมันมีพอเนียพอจะเฮโน่หลังจากปั่นเข่าปั่นน้ำแล้วเรียบร้อยไหมนี่เดี๋ยวไปเบิ่งเขาป่ากับพีก่อนนะถโซนมานัดลุงนะพี่น้องเอ้ยนะคะเพิ่งเนี้ยมานัดนะแต่ว่าท่านได้ท่านได้สุกพี่น้องหากำลังอยู่อ่อนๆอยู่ อย่างน้อยก็ยังได้เป็นเจ้าของศูนมะนัดว่ะหลานเจ้าของศูนมะนัดบูกได้พี่น้องนะฮะแต่ละปีก็เพื่อนบีได้ไปขายล้กมีแจ่โชว์ลายกับกินนะนี่พี่น้องญาติพี่น้องอะไรพี่น้องเอ้ยมากรอเอาไปกินนะสวนเพื่อนก็กว้างเติบได้คุกสอต้นนาเทียงบุ๊คเดีเบิงพีกับปลาก่อนหอนสือก่อ เาได้หลายมัดแล้ววะอันนี้กะตะกาะพี่น้องสองสามเพอตะกาเขา่ะอุ๊เดี๋ยวเราไปลกเอพกเออผู้เพอที่มันมีน้ำผู้พี่น้องปีกายนี่ค่อยกมากได้ปีกายี่นี่นะสำคันพร้อมพี่น้องสำคันแน่แล้วก็ไอคอนเพ้อก็อยู่ปีกายนี่ปีนี้ไปมาแล้วอย่าขึ้นละพียังมัดละพี่ อู uh ้ยสามซิปแล้วค่อยหากะมาเมืนนม่อวานี้บอกสามซิปนะเออเออป้าได้ใช้ <c oughs> เออโอ้ในหลายละลกมือแรกได้เนาะพี่น้องลกมือแรกมืออื่นดำบอกมืออื่นดำบอกดำมือนดำมืออื่นอันสิ้นดับมืออื่นสิ้นดับ มือื่นก็ไปได้ไหมมาเลี้ยงควายป่ะยักษมันเี้กันดำมือื่นนะมันสินดับมันสินดับป้าก็ได้มาอดิป้าป้าว่ามาป่ะอืมย่ามันไม่ทันน้ำน้ำเเอออันนี้ก็ดังนั้นดำต้นเถียงก่อนดำต้นนาเถียงก่อนอืมย่ามันไม่ทันน้ำเลยอืมนั่นแหละฝนหากกัตกคืนนี่ ลกกะดีมวนไปเลยเด้พี่น้องกะกะห่ายาวพี่น้องเลยกะห่ายาวแบบสั้นมันยังสั้นพี่น้องเลยหากระเสือภูอีกหวานหนึงที่บอกมือนี่ลกอ่ะนี่ยังสั้นในน้อยอยู่โอ้โหพี่น้องเข้ากะลูกได้หลายเติมพี่น้องเอ้ยครูกานะ กาดีงามไปเลยพี่น้องกาป้านะมันแบบมันน้อยมันน้อยกับมันอันตอนตกแล้วมันดีมีน้ำพี่น้องไอฝนดีตกทำม,มันหนาที่ดีใส่นะหนาแห้งเลยเนี่ฝนตกคืนนี้ค่ะก็มีน้ำกาป้าเป็นงานาปไปเจอถุงหิ้งงานอันพูหากระเซิร์เมื่อวานนี่เจอว่าพี่เลติดนานะแม่พกคมแม่พกคม แมงมุมขมบ่อยเยื่อสลายนะเขียนง่ยแล้วกับบีบแมงมมแล้วกับมันน้ำเหนียวมันเออค่ะเสือไปเลยเสือผัวป้ามันยังดีแล้วน้ำเยื่อมันพุ่งแล้วก็พ่งเออเ็แมงมุมลายแล้ววังเลยถือตาเสือบปล้ำแล้วอ๋อมันอยู่นึงอ้าแล้วมันถือหันเช็ดไปอืมีน้าอีกอยางจนหดแก้มดิ เย <Okay. S 2> ออันนี้กะบ,บ่อน,นึงหร <Okay. S 2> ือก็บ,บ่อน,นึงสองบอ mm. อ่อนเอวคมก็เหมืนดำๆอยู่เลยอะไรล่ะหลายยู่เสมอวันเล็บมันจะเก็บวันใน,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 นถือรองบีบวันมือซื่อเนี่ยไม่ถือรองเป็นทิพย์เป็นไผ่ปะนะเขากะก้อนกระขอโตโลกกาก่อนพี่น้องลูกกาแล้วก็มัดกาแล้วแถวนี้กะที่พักขึ้นละสิบสเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวนี้ ค่ะพี่น้องพาเดียวไปหาล้างกระตุนกระตูวมาเจอเห็ดขาวพี่น้องเอ้ยเห็ดขาวค่ะมันอยากอันนั้นแลว้วควายเย็บเออควายเย็บพวกยู่ต่อหน้าพวกอีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอาอยู่ต่อหน้าพวกหอนต่อหน้าพวกหอนนี่น่าจะงามนะพี่น้องอเห็ดหลายพี่น้องหน้าลูกพรมนะเขาก่อนนี่ก่ะพี่ว่านะเห็ดอันเห็ดพี่เลยว่ะพี่เห็ดแล้วโง่ ไออ้ากระเปาพทตอนตอนเอามา่า้าอนไอุยหอย้มอ้วพี่อยเนียยอบเป็นจิบัตปล่อยปลาอเนี่ยใช่นะนี่ตะกูลโปกินนาเราจะล้างก่อนพอละวอนนึงชิล่ะพี่ไอ้บ่มาล้างก็เห็นกระปูแดงพี่น้องออือ ไม่กระปูนเฮมาแต่คองเขาพี่จักขาเฮมาเราสนใจกระปูเฮมาแต่คองเขายุ่อเฉยนะคะกระปูแดงพี่น้องแถวนี้กระปูแดงลายเลยตอนค่อยมาการกระปูแดงค่อยได้บ้กันลายนึงแถวนี้กระปูแดงลายน้องกระปูแดงนี่บอขึ้นบ้านบ่เอแตงไม้ดืวยนี่มาแก่แก่หืมแตงไม้แบบนี้น้องมาแก่ที่ไหนแก่ทำไมอันกระปู เดร์นึ่งข้าวไว้นะถ้าดนึ่งข้าวข้าวเหือนเว้อนะข้าวมืดหมหลังเยอะมากข้าวหืต้องก่นเส็ถกบ้านหรว่าในคนกินต้นเชินเออเาีมันขัมาเพชเพ้่คอยกินมื้เนี่ยกบกบกินกบกบก็กินกินได้หมดกินได้หมดกด้กบอืมกบฉงต วันนี้หุ่นละน้ำกินหรือน้ำใสนะป้าน้ำกินน้ำกินบ่คือดินมในวันใสงามป่ะเนี่ยเออไใ้น้ำกินน้ำซ่างวันนี้ใสเนาะฝนตกคืนนี้่ละมันก็หุ่นนะค่ะเดี๋ยวนี้นะยามห้ยำหนากะเพื่อก็มีแต่กินน้ำร้างเพื่อมันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำร้างเอาเฮ็ดน้ำร้างนี่ล่ะหุ่นไอ้ปรเดี๋ยามหนา นน้าซงอ่ะขันก็ละเข้าเยอะเอามือเอามากับมันยะนงไปาเนาะเดี๋ยวเาตอกน้ำผุนเต็มผุนดูน้ำผุนมาหน้าขึ้นข้างอืมมันก็ใส่งานนี่เราต้องต่อยอยู่เนาะอันนี้เราใส่งานอยึดน้ำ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 จะเติม ลากันหานลงดน้่เยยก็แห้งวิ่ี้หาบน้ำไปเลยพี่น้องวิ่งไได้หาบน้ำไปเลยเลยลาลงไปได้เอาคอยไปจัาไปจ้าสิมาดิคก็ไม่ได้ซื้อมเช้าแนักคอยยังไม่ได้เอาเคื่งมาทำหัคอยจักคอยก็เอาเครื่องกินมาแล้วมาเช้าาว่าคอยคิดว่ามืออื่นพุ่น ก็เไปเดี it, so so ๋อายังมาเอาแต่อันนั้นมังมไม้เราไปได้ซื้อของกินมาเห็นหรอ่าพัดดูอีเป่าบุข้าวปาต้งมีดญสุขวัจุ่มเ่แขเ้อะงอาค่อยไปพี่จ๊คดิเราจะวพเาจะมาพน้องมาใบนพี่น้อง บพ,พื้นเลอแบบน่อขาพี่้องอันนั้นซอกุ๊บได้โคซกบุ๊บเป็นอะไรเนิ้ยมมีแห้งอยู่เล้วพอ้จดำมือนึงมืออื่องเอืองกะได้กินอาหารเสีบ <c oughs> อยู่แล้วโคบุ๊บเชอญนอขาะพี่้องเลยมาดับหน้าซ,อย,ซอยพอสขาด คือว่าแล้วเขาก็ไม่ได้เต็มพี่เลยมาเลยนะเช้านี้ก็ลุงพมไปนําเอาตุกกะเพื่อจะมาผัดกะนว่าหันจักวันเจ้าจะมาเอาหมีแล้วจึงกินที่ซื้อเอาแต่ว่ามีจ้าไปไปตั้งเช้าแต่้งหกโมงพูกอันนั้นเครื่องเพื่อจะมาอันนี้พี่น้องอันนี้นี่พี่น้องอันนั้นนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเปาะแล้วเรียบร้อยละอืม พอแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องพอดีเข้าซุกแล้วก็เท่าเข้าเลยนะมิจีใช่ไหมจีมาแม่นเอาอ่นั่งมันอ้อกลางนั่นเนาะมิจีก็อยากกบอืะตามใจเพิ่ออันพีเพิ่งจีนะพี่น้องเพิ่อพีเพิ่งจีก่อนแล้วเอาจังคู่เอาตัวใหญ่ไอ้ดีเนาะพี่เบิ่งนุน่นพันตัวนี้มาโคกบพี่น้องบบดน,นี้นะ เพอพีเป,ป็นโะคก,กบหน้าเดียวเห่าแกงคอน้ี่คอยกระเฮ็ดอันนี้พี่น้องกพักเขาลุน,ลาลน,นะกินแลอยคอยอกระพัดนี่ตายยากระทงอือตายยากระทงปบแต่มื่อนั้นดอเลีย <c oughs> มขาเราเนี้ยก็ตัองมดูเีเดียวก็เียนะอาขาพัด ม่ได้ซนทั้งหมดพัาคอวบีภากกอเนาะมันยังได้หลายเนยยังได้หลายต้นเนี่ยมันยังน,นั้นได้หลายเยีัได้หลายต้นเนี่ยค่ะตัวก็วยังมาทนีลาน กบสองตัวละยันบีอิ่มบอกว่านี้กบสองตัวยันบีอิ่มบ่ก <c oughs> บสองอิ่มอยู่ดอวยอิม่มเสะจ้ำเอาโอ้กันดำหน้าไม่เมื่อยนะไมีอิ่มมากเลยดำหน้าก็มีเมื่อนนยไปเลยเด้วอันนี้ดันหมดจังน้อยกะจังน้อยกะลูท่ทายเพิ่นมาแล้วทุกคนเอ้ยไอ้คองมาอะไรไปน,นี่เลยไอ้คอนไปสำคัญไปแล้วไอคอนมาเป็นใครแน่เด้วเจ้านลัลุหลายคนอยู่แมมเฮานี่ลูกผู้เดียว อิ่มปีอิอ่มก,ก,ก,ก็ต้องอิ่มแล้วเสื้อดำเหลายๆจัมเอาปล <c oughs> าหมูข่าเสือก่อนพี่น้องเลยปลาหมูใหม่ยยก,กินอาหารแซ่บกินเอาวันข้าวปุ้นมาตำในเดือปลาเดินอ,อยากกินตนนำขาตา้าวปุ้นตำข้าวปุ้นตำมะฮุงก็ได้ม้าเอยคิดว่าอันนั้นมามื่ออื่นนั่นแหละ ม่ินเนี้มืออ้าเบน้ำได้า่เอกมีน้ำแล้วก็เท่าโทรเข้ามานือมีน้ำไหมเขามีงนคอยโทรอยโทรบอยพ่อว่ามีน้ำเท่นั้นละน้ำน้ำมีประตูพัตั้งใจอยู่แล้วได้ตั้งใจว่ามาซอยมือนี้นะน้ะคอยตังใจคอยไปรับจ้างคอยไปจ้างวัอนี้เขาข้าววิ คาเวอยู่บ hmm. mm ้านเนาะเฮ็ดอันเขาเฮ็ดบุญเปิดโขวไปเลยนะพี่น้องเอ้ยไปหาหัาจ้างเก็บเงินแปงโทรศัพท์ใช่ไหคาเวก็เลยพีกล่ะหรือทาทางเบิเหนยังหึงหลายมืออี่อทันสี่หรือสีห้ามือัจ้งน่าจะพอสองมือสสองปีโลน้องะน้องคะทัร์ัพทะได้มากแลมาคัทัุ่นเย้เน่เนาะ มาโกก่อนป้าคนตำม,มาคิดกระเละขนาดนั่นเพชรแห้งบ่ป้ามาขีดี่นะมีเพชรมาขีดนนะจิตใจคนขอเพ็ดจริงเพราะว่าเซอร์นลล์อัน้นเชอะดน่หอทายมกจะแด่นเหมือนกันเ, <c oughs> นเาไป <c oughs> ขาเขาจะนแหวรถไทยรถไทยกับาพาัดเพรคายแตน้องพี่น้นองเลยนี่ อือเจ้าอืมเกอเดาเก้อเดาขึ้นนู่ยนยังเอาน้ ắ m ซื้อโอ้ก่อนนะวิวดีขนาดรดสองลงไปแล้วกาัานมาสวนมะนาตพี่น้องสวนมะนาตอ้อมเท่งเลยได้หน้าสาคันมีแต่มะก,กินทั้งเม็ดอันนี้รู้ไหมกินรู้ไหมคู่มือรึเปล่าพี่ กิดรู้ไหมครูมือรเหยโไหเอคดมองไหนเมื่อานไปหา่ได้เต็มกย่ะอืมออน้ำสะกอนี่น้ออ้ันนี้กระแซบก็เดียวอเอาันนี้อันนี้เ็ดูเพื่อนน้ำน้อยน่นี้น้ำน้อยบ่น้ำน้อยกระเติมบีเอา ตำบอร์ฟีตัมตัมตัมดอไม้เนื้อกินมีมีเนื้อกินนี่นีพี่ตันดอไม้พี่น้องใครมิเคยกินบิ๊กเคยได้ตำมดอกไม้ลองเบิ๊งแซ่บบ่จะเคยกินบ่ผู้พูมากกับผู้แซ่บผู้มากกับแซ่บแซ่บแบบผู้มีอันนั้นเนื้กินนั่นละตำมันละแซ่บแบบีมีเนื้อกินนะารักพี่บา

อืมบ่บก็่บก็ต้องแส่บขอจำความจริงน่เข้มพอละพออยเติมน้ำีดเออเอาตตาเติมเยอะินชาเลเฮ้ยบ่อืมงวันบงเจอดู ออกบแกงกอแ,แบงลีอ,งอันนี้แบงุมงมาเดอ้อบะคอนสาขันเดอ้อเอ,อเออสขันมากินน้ำกันบอสขัญเากินกบูกกินกินเนาะันไ่กินยู่บมามากน,ออออนเองแซบบป้าแซบบ เอินเอินเอซีมากินข้าวน้ำเดียวดูฮั่นมาเด้อกินข้าวเอฟซีโกบจะเหนกยขายเสบยต่อได้กินหึงแล้วนะบ้านเนาะกินจะหึงแล้วอยู่วะลุงไปเสื้อลุงนะไปง่ายไปก็ไม่หมกินข้าวก่อนทางกินข้าวก่อนใช่ไหมรับฝายมืออืมกันแมนละเลโกบด็กพรับก โคมันมีโคก็หอน่าขึ้นไปจะอดกบบางทอบิกินแซ่บอยู่นะพี่หนมกนได้กินอยู่อาหารเอามันโคกบซื้นอาห่าเหมอนไม่ต่านูไม่แล้วก็เย็นได้ 手机多少钱？白头发 กระมอะไรปิดปาดคออีกคือกหอยเฮ้อมีะมาเป็นจกนะดููน้าใช่ตัวแมขมะแมมาเขึ้นแงขมเเามาปัดข่ามนปอดหรือมกแ่บเลยสปอดม่งคุของเขามาอที่ขายออดีคณะรถแบเฮาแซ่บคณะ ทำไมเคยบิดตองทไมเยบิดตองเลรอแ้กอ่อดไ่แล้วิกึ่แล้วปาลุงอยู่ได้ดยไบกม่แหงเอารถนนีอบนี่ลุงมาแล้วพี่น้องเอ้ยลุงกินข้าวไปเพื่นไปเอามะนาดมาพี่น้องกินนี่นะเอามะนาดมากินกับข้าวพร้อมเป็นเล้่ลุงแซบอยู่บออัน ออกรุ๊ปนะตัวจัควายนองควายแบนอแล้วออกอกินละออนอยู่เนอะลุงนอะลุงกินน้ำลังพี่น้องหากก็มาแต่ไง่ควายอันนั้นองจไปใส่ด่เล่นอยู่แฮ่แสบขนาดเลยลุงกินจะแสบอะไสซุดน้ำส่องหมด่งเลย มันัดเพื่ก็แสบๆได้พี่น้องสุกมีมันัดสุกหยดมามะละเพื่อนกะฮุบมาต้มฮุบมาโลพี่นอ้องเอ้ยคักขนาดดูน้องลุงเนาะคอยผัดบีมากขมบัดคนแบบเริ่มอายุหลายๆเฮาแล้วผัดมากกินขมเบิ่งแต่เพอรกะยาน่ารุ้นเขาพระดาเพอแบบนี้นะ มากกินข่มกระสาดีจังกระสาดีมากกระสาดันอาออยุหลายกินกาดินน้ำม,มากปทางชิบห้ยุกหนึ่งยังมักบพี่จา่ากินข้าวกินน้ำระกะพ็พักผ่อนจากเล็กจากน้อยแล้วก็พาเดี๋ยวลุงได้พี่น้องวันนี้ลูกน้ำหน้าพูกผีพึพ่งลงก่อนได้ได้หลายแล้วพี่น้อง กี่กระปานับลูกไปนานเลยบอกี่นับลูกนานั้นเลยบอทันได้คาดแล้วซ้ำซ้ำก่อนละอ่าพี่น้อง้้า ดำเคยจะแล้วเธอหนึงแล้วพี่น้องเอ,อ้ยยังเลือไปสามนี้แล้วพี่น้องคือใหญ่เลยนะี่แต่ประมาณสี่โมงแล้วนะพี่น้องอประมาณสี่โมงสามโมงได้แล้วพี่น้องเอ,อ้ยเอาก็พาดือดำเอาเธอเนี่ยมันมืดอนตะกะผ่าเดือมเอพี่น้องอตีนี้เงาเงาได้สกันกับพี่บ้าพี่น้องสอกัดยูยูจะคอยกับพี่ไปเดืเอดอ็นเดีอดสองน่ารักอืมตีกายนี่ผัดบัคคอนตอนนี้เนาะมาดำนี้ หลายคนที่แล้วผ่อนสะขันสีขอยบัพพัทบอมบ์อือหลายคนพ,พ,พี่น้องสีบัพพัดบอมบ์พัทมันก็ไปไทยหน้าผ่าอนกสกขันมันก็ไปพุนเทพละดำสามคนปีนี้สามคนสามคนกับแม่เพื่อนแม่พี่น้องเฮากาพัเดียวคืนแล้วได้พี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยออเฮอร์หนึง่งไปเฮอร์หนึงทำเลสไปเฮอร์หนึ่งรุมชุดรุมแคมป์ ปลามาพนี่มานลงเฮนี่อะไะพี่น้องเอ้ยเพิ่นทาบะพัดต่มจีนตุไทยแล้วพี่น้องเพิ่นมาดันท่านะต้วเฮงกับพีเมื่อท่าเปานดั้ม่าดีละ ลองผมกะมามัดเอาควายมาผุละแล้วล่ะห่าๆโอ้ยยยยยเข้าไปเคอพูดทังความจะลุงเพราว่าลุงเล้งมันตลอดแล้วแล้วยังเลยแต่หลอนบีมีน้ำเฮอนี่นะยังน้อยนึงเพอผู้เสือท่านได้ลงมินแต่ป้าลงคำล่ะ hơi hôm qua là lúc phải chưa yêu thương niệm lùng tăng... si tổ, là... mùn măng lung đây, đây này lúc nào mùn nina hôm đầm, hôm nay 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 mình bí hôm nay hôm ก็เริ่มตกละทัง,งก็ซิได้พ่าเดี๋ยวเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้กะประมาณนีแเราพี่น้องมืออื่นกะบยันได้มาหนาลุงคือเก่าพี่น้องเลยคลิปนี้กะประมาณนี่นะละคิดหน้าพอกันไหมเด้อสบายดีายบาย